ครับสวัสดีครับจากร้าน Makerace นะครับผมวันนี้จะมารีวิวนะครับผม Android ตรงรุ่นนะครับผมติดตั้งใน Nissan Teana J32 คันนี้นะครับผม นะครับ นี่ครับ J32 ครับเข้ารูปสวยงามครับผม อันนี้จะเป็น วิทยุ Android 9 นิ้วนะครับผม 4/64 นะครับผม ครับเรามาดูฟังก์ชันการใช้งานกันครับผม ฟังก์ชันหลักๆนะครับผมก็จะเป็นพวกแอปต่างๆนะครับผมสามารถโหลดแอปเพิ่มเติมได้นะครับผมหรือไม่ก็จะเป็นพวก การเชื่อมต่อบลูทูธนะครับการฟังเพลงผ่าน USB นะครับผม หรือการเข้าอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับโดยการผ่าน Wi-Fi นะครับผม นะครับ สามารถเข้า GPS ได้นะครับ ล็อกอินแล้วก็เข้า GPS นะครับดู แผนที่ผ่านหน้าจอได้เลยนะครับผมหรือเพลงที่ผ่านไฟล์ USB นะครับผม นะครับอันนี้ก็สามารถเล่นได้เลยนะครับผม นะครับหรือการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับผม สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ทุกรุ่นนะครับผม แล้วก็วิทยุนะครับผม นะครับตัว control พวงมาลัยก็ยังใช้ได้อยู่นะครับผม นะครับ แล้ว control เพิ่มเสียงนะครับผม นะครับ หรือการเข้าYouTube นะครับผม ฟังเพลงได้เลยนะครับ จาก YouTube นะครับเพียงปล่อย hotspot นะครับผมแล้วตัว จอนะครับก็สามารถจับ Wi-Fi ได้นะครับผม นะครับ เรามาดูที่ตัว control พวงมาลัยครับผมเพิ่ม นะครับ ลดเสียงก็ได้นะครับผม ครับหรือจะเป็นเพลงถัดไปอะไรพวกนี้ก็ยังได้อยู่นะครับผม เป็นพวกซอสนะครับผมก็คือ หมวดต่างๆนะครับผมก็สามารถปรับได้นะครับผม นะครับ ครับ ตัวนี้นะครับผมเป็น Air Auto นะครับผม ที่สามารถขึ้นหน้าจอได้เห็นไหมครับระบบ Air Auto นะครับ เวลาเราปรับนะครับเนี่ยครับ ขึ้นเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็รองรับเกียร์ถอยนะครับผม พอเข้าเกียร์ถอยปุ๊บก็จะขึ้นหน้าจอมานะครับอันนี้เป็นหน้าจอใหญ่สะใจมากเลยครับผมเวลามองหลังนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมติดต่อได้ที่ร้าน Make Race Shop นะครับผมทั้งสองสาขานะครับผม ขอบคุณครับ